วันนี้ราคาเปิดตลาดอยู่ที่ราคา 2420 ครับเปิดตลาดมาราคาก็มีการดีขึ้นมานะครับ มีการ retest แล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ เบรกโซนแนวรับของราคาเปิดตลาด แล้วก็ลงมาที่บริเวณโซน 2412 ถึง 2410 นะกรอบที่ให้ไว้เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ 2406 ของวันนี้ ทิศทางในวันนี้คือเป็นยังเป็นคงเป็นฝั่งของขาลงใน time frame M15 เขาทำ high ต่ำลงเรื่อยๆ เนื้อเทียนจะอยู่ที่บริเวณโซน 2140 เขาจะทำ high ต่ำลงเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ราคายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับรอเขาสวิงกลับขึ้นมาทำหวังว่าจะเป็น high สุดท้าย ถ้าเขาดีดขึ้นมาก็คือบริเวณโซน 2420 ถึง 2424 ตอนนี้ผมวางแผนไว้ ถ้าเขาดีดขึ้นมาที่บริเวณโซน 2422 ถึง 2424 เนี่ยนะครับ ก็จะหาจังหวะเทรดอย่างน้อยเก็บกำไรประมาณ 200 จุด แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเล่นหน้า buy follow ขึ้นไปนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ผ่านโซนเนี้ย 2417 ถึง 2418 นะครับ จะมีต้านย่อยๆอยู่ ถ้ารอเขาสวิงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะหาจังหวะเทรดหน้า sell นะครับ แต่ถ้าแผนจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลงมานะฮะ ก็จะหาโซนบริเวณโซน 2406 ถึง 2403 นะครับ จังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็โซนด้านล่าง 2395 นะครับ ถึง 2392